<coughs> สบายดีป่าลุงมานานเร็ว มันเห็นกระตั้งกล้องมันกระโปบโลด สบายดีป้าลุง
สบายดีป่ะลุง
อืมถอดขาเรียบร้อย
หนูล้างปากไม่ออก
ฮะ
ปากปากปากล้างไม่ออก
เออ <laughs> ล้างปากบ่ออกลิปสติกไผว่าคือของแท้แท้
โอ้ยแค่มาตั้งแต่เริ่มมาสีสีไม่สีมันไม่เปลี่ยนเลยเนาะ
หืม ของใครเหรอลูก
สีเนี่ย ยังไม่ออก
มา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 พี่
อันนี้มันออกอยู่ออกปะ
ออกเลยนะ
ออกไหม
อืม
ของฉันเหรอ
สบายดีคุณลุงคุณป้า
ก็ออกนิดหน่อย มันไม่เหมือนพูดถูก
สวัสดีคุณลุงคุณป้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหลัง หลังจากที่เต้นแล้ว ลงจากไร่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดเมื่อยบ่ หึ สองชั่วโมงครึ่ง ให้น้องนางตักแหน่มานั่งตักไอ้แกมเร็วๆมานั่งตักไอ้แกม
หนึ่ง
ไอ้แกมออกไปอุ้มมาน้อง
โอ้
เอามานั่งตักไอ้แกมเร็วๆ
ไอ
มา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 
ไอ
เข้ามาโลดยางเข้ามา
หาทางเข้าไม่เจอ
เออยางเข้าไปนางตักไอ้แกม
เอ้า
บอบอบอไอ้ายสินางไอ้ายสินาง ให้ไอ้ายนาง
อืม ไปแล้วจรวดไปแล้ว
มาเอาดิ
หัว
เหลือแต่เนี่ยไม่เนี่ยล้าง
ล้างออกยาก
ออกไหมพี่
คงพี่ไม่ออกเป็นแหลมๆตรงนู้นนะ อืม มันเป็นแหลมๆเหมือนเข็มเลยนะ
อันเนี้ยยังเหลือเนาะไอ้นั่นออกเป็นอันใหญ่เลย
อันนี้ นะ ผมมีตามบอก ออก แล้วข้างนี้ ข้างนี้ออก
พี่น้องป้องปายมื้อนี้เนาะ ป้าตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาแล้วก็ไลฟ์สดแบบร้องเพลงบ่เต้นบ่ สารพัดทุกอย่างที่เคยไลฟ์มาเนาะพี่น้องเนาะ ประวัติศาสตร์พี่น้อง เป็นประวัติศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ
เงินแม่
น้องจำไม่ได้ละ
ที่ได้มาลัยน้ำใจ จากผู้ใหญ่ใจดี จากคุณลุงคุณป้า เยอะที่สุด วันนี้เย้ ดีใจไหมทุกคน
ดีใจ
น้องแก้มดีใจไหมลูก
ดีใจ
อ๋อ ยอดรวมทั้งหมด เดี๋ยวรอสาวเอื้อยก่อน สาวเอื้อยกำลังไปถอนมา ไม่รู้โดนหักค่าธรรมเนียมไปเท่าไหร่นี่
อุ้ยเป็นมันลอย
เป็ดมันบิน
เฮลิคอปเตอร์
โดนหักค่าธรรมเนียม หามาพี่เด้อ มาขอแบ่งมาไล่น้ำเอื้อยมินนี่เร็วๆ
เฮ้
โอโน ไม่เอาไม่เอา
โอโนไม่เอาไม่เอา
แล้วก็สิไปส่งหมาอ้วนเลย เพราะว่ามื้ออื่นนี่เข้าโรงเรียน
ก็ผ่านมาอยู่ ขำเลย
มืดพอดี
ไปส่งอ่าอ่าไม่
มื้ออื่นไปเข้าโรงเรียนเราขี้คร้านไปส่งอีกมื้ออื่นเช้า เดี๋ยวผัด
อู้มาแล้ว
เทื่อเราอยากไปหั้นไปนี่อีก
ยุนเป็นไง
สาวเอื้อยคือนานมาแท้
เป็นมันบินมา
ผ่านเป็นไรอ่ะ
อู้
ขี่รถไฟคนเดียว
มันต้องมีนูนให้มันขึ้นแล้วไหม
เอาๆขอบคุณคุณลุงคุณป้ามากๆเด้อ ขอบคุณคุณลุงคุณป้ามากๆครับ เว้าได้ไหม อ้าวคือบ่พากันเว้า พูดพร้อมกัน
ขอบคุณคุณลุงคุณ
ขอบคุณคุณลุงคุณป้ามากๆนะคะ
คุณป้ามากๆนะคะ ที่ส่งเงินมาให้พวกหนู ค่าขนมและค่าเรียน ขอให้คุณลุงคุณป้าสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆมากๆนะครับ
เดี๋ยวรอสาวเอื้อยก่อน มาลุ้นกัน ว่าจะได้เท่าไหร่วันนี้ แต่บอกไว้เลยว่าเกินคาดหมาย เป็นประวัติศาสตร์ ที่ได้เยอะขนาดนี้
ตอนนั้นได้แถวเลย ตอนนั้นได้
แต่จะไม่จะไม่ให้บักอ้วนถือ เพราะว่าถ้าบักอ้วนถือนี่คือหมด
เอาเอาเอาไปให้แม่
มันจะใช้หมด มันจะไม่ให้แม่มันเลย แม่มันขอก็ไม่ได้ ไม่เอา
ให้แม่เจ้า
ไม่ได้
หมดเกลี้ยง หมดภายในสองวัน
อืม ใส่อย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ใส่บ่สนหน้าสนหลังเลย
ไม่ขี้ไก่ไม่ขี้ไก่
สาวเอื้อยคือนานมาแท้
ฟัง
แกล้งเอื้อยแกล้งอ้ายในที่หนึ่ง ระวังล่มเด้อ ขอบคุณคุณป้านะครับผม ขอบคุณคุณลุง ขอบคุณคุณพี่ทุกคน โอ้ยมาอีกแล้ว เอ้า ลูกปู่ ดูดู
เอาเลย
ลูกปู่ มันมันมาแกล้งเขานะ อืม
ออกมาพี่ปลาไม่เล่นพี่
โดนหัวตัวเอง
อืม ขอหัวตัวเองมาดู เอา
เฮ้ย
ปูน เบิ่งเอา
โดนมันไม่เห็นไม่หลบนี่
ตีมันโหลดชู
น้องมังกรน่ารักมากเลย น่ารักจริงๆ มานี่มา มากินผ่ามือกูก่อนแล้ว
บ้านนุ่นสิบ่แพงอย่าเล่นเลยมั้ง
มังกรน้อย มากินผ่ามือกูก่อนลูก
เฮ้ย เฮ้ยมาแก่งจะอ้ายแม่บอกว่าได้ไรลูก
ห่วยเอื้อยขึ้นนานมาแท้วะ ลูกค้าร้ายไปจังเนาะ ระวังระวังระวัง ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง ปล่อยปล่อย นั่น ปล่อยแล้วก็ถึกหน้าตัวเองนั่น มาได้ปล่อยเลย ไปพูดไปอยู่นะแม่พูด ไป สิว่าได้ได้สับพี่น้องเนี่ยนะ อืม
ไปเล่นนะอย่าดื้อแม่บอก
สมควรแล้ว
อย่าดื้อในสายลูกมันถือในสาย
มันเหมาะสมแล้วกับคนดื้อ
ในสาย
มาหาแกล้งอ้าย อ้ายปล่อยแล้วก็โดนตัวเอง สาวเอื้อยมาแล้วค่ะ
สอง
จอดตรงนี้ค่ะ แลน ให้มึงอ้วนไปเก็บเสื้อผ้า มาอ้วนมาก่อนแป๊บหนึ่ง เจ อีแม่ลงมาแล้ว อีแม่ก็มาครบ ตอนพระอินทร์เจ้าสำแดงเป็นพระเท่านะ
แม่แม่มา
พอปะนะ ไปตั้งไว้อัน
ยังพี่เทนยังลงมายังไม่ลงมา อ่าขับมาแม่
เออ เอาเสือหยัดเขาแหละ
เราไปอีกแล้ว
โดยแม่นางอะไรแม่
โดย
อีแม่นางพูดแหละ
โดยไม่ขนาด
โดยแม่เด้อโดยแม่
โดย
แม่ไปข้างหน้า
นี่เอาไปวางเลยเออ นางนี่บักหลัง
สบายดีอีแม่
สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้องสบายดีค่ะ
หลังจากที่ลงจากไร่อีแม่ก็ฟ้าวจั่นไปเอางัวบ่แม่บ่
โดย
เอารถไปให้เขาบ่แม่เอามาละ
<laughs> จะเอารถไปแม่เอ็ดแก่ถั่วไอ้แก่บวงเข้ามาได้ครับ
แล้วบ่แม่ข้าวสุกแม่
กาบอกกาบอแล้วกันย่างตัวมันเหิม
มาแล้ว
เมื่อได้สิแกะ
ฮะ
ไม่ได้สิเกี่ยว
ว่าบ่อื่นแต่เหิมก็เกี่ยวพอแอนว่า มันกลายยามเลยอืม
แต่บ่มีเวียกบางทีสิไปซอย
อื่นเลย โดยบ่อื่นคือว่าไม่เท่นได้ยินว่า
อ้วนมานั่งอยู่กลาง ยับเข้ามาซึ่งหน้าไอ้แกมนะ
เอามานั่งนี่อ้วน
มาผิดกละบักละอะไรอย่างมาผิดมา
ให้เทนนั่งทางกลางนะ
เออเออนางแค่ไม่อย่างเออ จะนั่งจะนั่งที่กระหมาลูก
เข้าไป
เข้ามานี่เออ
พี่น้องป้องปายพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยอดมาลัยทั้งหมดวันนี้รวมแล้ว เลขที่ออกมากันครบแล้วเผื่อสิตามกัน
โดย
หนึ่งหมื่น
ป้าดขอบคุณหลายๆค่ะ
จากคุณป้า ทางกรุงเทพคุณป้าใจดีขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะคุณแอ
ขอบคุณเลยจ้า
จากน้าแดง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
พันสี่ร้อยบาทคนละสองร้อยจากพี่คนสวยทางเมืองนอกคนละสองร้อย จากลุงต้อยหนึ่งพัน พี่อมรินทร์
ขอบคุณค่ะ
พี่ลินหนึ่งพัน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อีกพี่ๆที่ส่งเข้ามาตอนไลฟ์สด รวมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สิตะโกนเห็นยังวะ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทแต่โดนหักธรรมเนียมไปพี่น้องเอ้ย
สามร้อยบาท
อืมมันมาก
โดนหักค่าธรรมเนียมไปเลยกะ ที่เหลือกะเฮาเก็บไว้ใช้
ขอบคุณค่ะ
เนาะ ห้าร้อยกว่าบาท ห้าร้อยกว่าบาทเหลือนะเฮาก็เก็บไว้ใช้เนาะพี่น้องเนาะ ที่เหลือกะให้เด็กๆพอดีเลยคนละสองพัน เริ่มจากน้องแกม
ขอบคุณค่ะ
อีแม่สอน
ขอบคุณค่ะ
น้องแทน อีเอื้อย
ขอบคุณค่ะ
อ้าวอีอ้วนกำลังเกิดอีตายหน่ามึง
ขอบคุณค่ะเด้อให้อยู่ดีมีแฮง
อีอ้วน เมนนี่
ไอ้หมันกบขนมแก้ม
ลุงมาในเกมเลย
น้องน้ำขอบคุณค่ะ
น้องน้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชูค่ะชูค่ะชู
ยกขึ้นลูกละ
ยก
ป๊าดโถใส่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  มึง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  มองมานี่ไม่ต้องไปสนใจใครจะขี่รถถนนน่ะไม่ต้องไปสนใจ เขาไม่ได้ให้เงินเราใช้ อืมเลิศเลอนะแม่เนาะ
โดยขอบคุณหลายๆค่ะ
เอาแบตเบิด เปิดแฟลชก็บ่ได้ ขอบคุณพี่ป้านะอาทุกคนทุกท่าน
ค่ะ
ขอบคุณมากมายเลยครับผมขอบคุณหลายๆเนาะ
อ่าไม่เป็นของหนูนะคะ
โดย
อีแม่จะไปเฮ็ดหยัง
ฮะ
จะไปเฮ็ดหยังแม่
ที่ไปไว้ซื้อนั่นซื้อนี่นี่แหละ
อย่าว่าเด้อไปเติมเงินผู้ชายเด้ออย่าเด็ดขาดเด้อ
ได้หลอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นบล็อกแล้ว
แม่ให้ลูกต่อไปบ่แม่จะเอาไปเล่นมาให้ลูกต่อขึ้นค่ะ
อืม <laughs>
ขอบคุณค่ะ
น้องแก้มจะเอาไปทำอะไร
เก็บไว้ไปโรงเรียน
เทน
ออกไป
ให้แม่เก็บไว้ไปโรงเรียนค่ะ ซื้อนมด้วย ซื้อนมตอนไปโรงเรียน
เมนี่จะไปเฮ็ดหยัง
อันนี้ก็เก็บไว้ไปโรงเรียนค่ะ
ไปไว้ซื้อ ซื้อเครื่องไปโรงเรียน
นางหยอดกระปุก
อันนี้ได้สาว่าเห็นยังนี่
นางบ่ค่อยอันนี้นะ อันนี้มีเท่าไรใส่เบิดกูบ่ให้ถือดอกกูซื้อมือให้แม่มันถือไว้
แม่น
อันนี้นะบักอ้วนนะทุกเทื่อ
แม่น มันซื้อมันสะเนาะอืม
มันสะหรือได้แม่
แม่นมันสะมัน
ให้ห้องท้องแตก
อำเภอกระเบิดเก้าร้อยกว่าบาทว่าสั
เออ
เออ เงินแบบว่าเงินมีเท่าไรบ่ได้ยัง
แม่นนี่ก็ดอกเนาะ
บ่เอาบ่เอาสินิสัยแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้
อืม
ก็สะบ่เหลือ
นั่นแหละแต่ว่ากินกินเกินอันนั้นกินเกินแล้ว
สันบ่เหลือ
มันเฮ็ดมื้อเดียว
กินเกินแล้วมันก็บ่มีแล้วเนาะ
เพราะฉะนั้นแล้วปะ
โดย
เราก็สิได้จากลากันส่ำ
ไปเมื่อ
เออโดยขอบคุณหลายๆเด้
นี้พี่น้องเอ้ยเราสิพาบักอ้วนเมือส่งก่อน
ขอบคุณค่ะ
อ
มื้ออื่นมันสิเข้าโรงเรียน
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ขอบคุณเด้อลูกหลานเออ
ขอบคุณมากๆเด้อ ขอให้คุณพี่คุณป้าทุกคนทุกท่านจงสุขภาพแข็งแรง
หลายๆให้อยู่ดีมีแรงเด้อ ให้ลูกให้เรื่องให้เรื่องขึ้นกว่าเก่าเด้อ
ร่ำรวยเงินทองนะครับผม อายุมั่นขวัญยืน แล้วก็
รวยค่ะ
คอยสนับสนุนลูกหลานบ้านสีเขียวตลอดไปนะครับขอบคุณนะครับ
โดยให้ลูกให้เรื่องขึ้นกว่าเก่าเด้อให้เจริญขึ้นกว่าเก่า
ดีใจนำอีแม่เนาะ
โดยดีใจแม่
อีแม่ก็มาเต้นนำลูกนำหลานก็มีผู้ใหญ่ใจดีแบบ
โดยมาเต้น เต้นน้ำลูกน้ำหลาน
สองชั่วโมงกว่า
สองชั่วโมง
ห้าร้อย
อีแม่ฮอดสองชั่วโมงบ่นี่อีแม่นี่
ย่างบ่ได้
โดยก็
ใบ
ฮอดเด้ออีแม่นะ
จบแล้วแม่ก็เมื่อน้อยเดือนก็
ไปทาง
เออโดย
ใบเก่ามัน
อืมขอบคุณหลายๆค่ะ
เด็กๆก็สองชั่วโมงครึ่งเนาะพี่น้อง
ใบเก่า
โดย
เนาะ
ค่ะ
ใบเก่าแล้วกัน
ไปค่ะ
อันนี้ก็
พี่วันไปค่ะ
ถ้าลูกๆวันนี้แหละ
มีเสื้อแขนยาวไหมใส่เสื้อแขนยาว
เออ